ครับเอาว่าวมาปล่อยครับโอ้โหเจอว่าวฝรั่งด้วยครับ โอ้โหเจอว่าวฝรั่งด้วยครับ แม่ฝรั่งก็เล่นว่าวเหมือนกันครับนี่เรามาเล่นครับ นู่นครับว่าวเขาสีชมพูครับว่าวเราสีขาวครับ แม่ว่าวเราขึ้นชันขึ้นดีครับ ว่าวเขาก็อาจจะ ขึ้นดีเหมือนกันครับโอ้โห แหม เบาหัวไม่ใช่เบาหัวครับเจอลมแรงครับ เจอลมแรงครับ เจอลมแรงลมล่างครับลมกระชากครับ ลมกระชากครับวันนี้ครับ กระชากแรงครับ เจอลมล่างมาหมุนครับ